สวัสดีชาวช่องทุกท่านนะครับ ผม AzzarAZakurA อยู่กันในเกม Harry Potter Magic Awakened เช่นเคยนะครับ อ่าเรามาต่อใน part สองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้อัพเลเวลของนักทำอาหารนะครับ ขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ซึ่งมีอะไรอัปเดตมากมายเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ขาดช่วงเนาะเราไปดูกันเลย let's go อ่ะเมื่อเมื่อไปที่วิจัยผู้วิเศษนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเลเวลของผมเป็นผู้ช่วยครัวระดับหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เมนูที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ใดๆเลยคือ แต้มแรงบันดาลใจในการทำสมาธิเนี่ยได้มาถึง ห้า หลอดเลยด้วยกันเนี่ยฮะเมนูมีอะไรใหม่ๆมาบ้างก็คือนี่เลยนะครับสูตรอาหารที่ขายหายไปนะ ทั้งหมด สี่ เมนูด้วยกันนะครับที่มานี่นะฮะซึ่งผมก็ซื้อจากร้านค้าของพ่อหนุ่มอังเดรเดริซิเอลนะครับเวิร์กช็อปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีของตกแต่งจานจานเพิ่มอีก สอง จานสวยมากๆเลยนะฮะอันนี้เนาะเพื่อนๆไปตกแต่งกันได้ส่งให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็พรสวรรค์เนี่ยก็มีเลเวลสองแล้วก็เลเวลหนึ่งเนี่ยผสมมาด้วยนะครับเพิ่มขึ้น ซึ่งผมอัพอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเราจะมาเสริมสร้างพรสวรรค์หลังจากที่ level up แล้วนะครับ skill หลักที่อยากจะแนะนำเลยคือผลงานเร็วสุดๆนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆอัพแล้วเนี่ยก็จะได้ลดเวลาลงเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะของน้องเอลฟ์นะครับแล้วก็อันที่ สอง ก็จะเป็นเซอร์ไพรส์จากคูปองนะครับเมื่อเราทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้คูปองเพิ่มเป็น สอง อันเลยทีเดียว อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับแล้วอย่างต่อมาเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเพิ่มเป็น สอง เมนูสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าเวลาเดี๋ยวนี้คือน้องเอลฟ์เริ่มทำเร็วขึ้นใช่ไหมครับจาก buff นี้เนี่ย บางทีเนี่ยตั๋วเราอาจจะไม่พอนะเราก็อาจจะต้องนะท้าทายไปเลย สองออเดอร์นะครับเพราะว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาทีเดียวเลย สอง เมนู หรือว่าบางเมนูมันเบิ้ลจากอันนี้นะครับก็จะได้คูณไปอีก สอง สาม สี่ใบไปเลยทีเดียวนะจังหวะนี้จึ้งๆกันไปเลย หรือว่าถ้าใครช่ำแล้วนะครับก็เพิ่มเป็นเลเวลสองไปเลยนะครับเนาะแต่ว่าอันเนี้ยผมยังไม่ช่ำนิ้วเบียดอยู่นะครับก็จะเพิ่มเวลานะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้า level up เราอาจจะมาเพิ่มตรงนี้นะครับเครื่องเอ่อเป็นเชฟมืออาชีพเนี่ยเพิ่มอันนี้เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับอีกอันนึงถ้าใครอยากจะเพิ่มโบนัสนะครับระหว่างเล่นท้าทายออเดอร์ก็แนะนำเป็นทิปเล็กๆก็ได้นะครับหรือว่าอันนี้ผมยังไม่ค่อยแนะนำนะครับอันนี้ก็คือเมื่อเราวิจัยอาหารเนี่ยเวลาเราขายแล้วมันจะมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ได้เพิ่มขึ้นได้โกเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วก็อันนี้รอคิวก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับอันนี้อันนี้แทบจะไม่ยังไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะครับประมาณนี้ เนาะ อืม หลักๆก็ประมาณนี้ครับใครช่ำๆเราก็อัพเป็นมืออาชีพอันนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะสูตรอาหารนะครับที่ผมไปวิจัยมาแล้วนะครับเพิ่มเข้ามา สี่ เมนูก็จะมีนี่เลยนะฮะกุ้งทะเลย่างเกลือนะครับใครที่ยังไม่ปลดล็อกเนี่ยก็มีนี่นะมีตัวมะนาวนะครับเกลือเนาะ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรของเขา และอย่างที่สองเลยก็จะเป็นนี่นะครับ พายไข่ครีมหวานนะครับ ตัวนี้อ่าผมลืมบอก ตัวเจ้ากุ้งทะเลย่างเกลือเนี่ย ก็จะใช้เวลาให้เอลทำเนี่ยทั้งหมด หก ชั่วโมง แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้สามเลเวลนะครับ เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้ก็ใช้เวลานะครับ พายไข่ครีมหวานเนี่ย ก็ใช้เวลาทำหกชั่วโมงเช่นกันนะครับ แล้วก็สูตรอาหารก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีครีมเนาะ แล้วก็อันนี้ผมจำไม่ได้เป็นน้ำผึ้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ เมนูซุปเนื้อกวางไวน์แดงนะครับ ส่วนผสมก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีไวน์แดงเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นพืชที่เราจะต้องปลูกนะครับ อันนี้ใช้เวลาปลูกทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อว่าเบสักอย่างนะ น้องเบแล้วกัน ผมขอเรียกน้องเบนะครับ แล้วก็ผลไม้ตัวนี้นะครับ อ่า ใช้เวลาผลิตนะครับ ให้เอลผลิตเนี่ยทั้งหมด แปด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เลเวลเนี่ย เอ่อ สี่ เลเวลนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็จะเป็นเมนูม้วนเนื้อสูตรลับนะครับ ดอกกล้วยไม้นะครับ วัตถุดิบเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ ในการวิจัยเนาะ มีหอม มีผลไม้เจ้าตัวนี้นะฮะ แล้วก็พืชเบนะครับ ขอเรียกแบบนี้แล้วกัน ใช้ ใช้เวลาให้น้องเอลฟ์เนี่ย หก ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ก็จะได้สามเลเวลเนาะ ตัวนี้ แล้วก็ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยผมได้อัพเลเวลที่ว่าทำเมนูอาหารพร้อมกัน สอง เมนูใช่ไหมครับ ในการท้าทายออเดอร์ แล้วทีนี้นะครับ เมนูที่อยากจะให้ combo เอาไปเล่นคู่กันเลยนะครับ เมื่อเราท้าทายนะครับ เมนูที่ง่ายที่สุดสำหรับใครที่เลือกเป็น buff สาม สามออเดอร์พร้อมกันนี่นะฮะ ก็จะเป็นน้องหมูนะครับ แล้วก็เป็นน้อง อ่ะ นี่นะฮะ กุ้งย่าง กุ้งทะเลย่างเกลือนะ เพราะว่าสองอย่างเนี้ยเขาจะทำ เขาจะใช้เครื่องมือต่างกัน อันนี้ก็คือจะเข้าไมโครเวฟ อันนี้ก็คือจะเป็นย่างนะครับ ย่างเตาเนาะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นน้องนี่นะฮะ พะ พายไข่ครีมหวานนะครับ เพราะว่าใช้อุปกรณ์ในการทำเนี่ยน้อย แล้วก็เข้าเวฟเนี่ยต่อจากน้องหมูเท่านั้นเองนะครับ ถ้าออเดอร์ไม่ขึ้นก็ยังไม่ต้องทำแย่งกันก็ได้นะครับ ประมาณนี้ คือช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าแค่สองออเดอร์ก็เพียงพอแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะลองท้าทายดูก็อีก อีกสองเมนูที่อยากจะแนะนำไปคู่กันก็จะเป็น เอ่อ นี่เลยนะครับ ข้าวอบปลาทองคำ หรือว่าอันนี้นะ ข้าวตุ๋นเห็ดครีมนะ อันนี้ก็จะ advance ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าตอนหุงข้าวเนี่ยเขาก็จะหุงในหม้อเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ใช้ข้าวด้วยกันได้ แล้วก็เห็ดเนี่ยก็ใช้กับกระทะนะครับ ส่วนปลาเนี่ยก็จะใช้กับไมโครเวฟนะ ก็จะแยกกัน ส่วนเครื่องเทศก็จะมีซ้ำกันบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ง่ายต่อการทำด้วยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเนาะ อันเนี้ย สองอันเนี้ยยังยากอยู่นะครับ เป็นเมนูที่ advance ขึ้นมาอีก อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่านอกจากตัว ตัวมันย่างสองอันแล้วเนี่ย เครื่องปรุงเครื่องเทศก็ยังต้องแบบสองอันอีกนะครับ ก็จะยากไปเลย อันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะแล้วถ้าใครนะครับยังไม่มีพืชนะครับก็ไปเก็บ พืชเจ้าน้องเบเนี่ยนะฮะก็ไปสามารถเก็บที่บ้านเพื่อนไปก่อนก็ได้พลางๆนะครับซึ่งผมอ่ะก็ ถือว่าโชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าแบบอยากปลูกเล่นๆแล้วว่าอ้าวมันได้ใช้จริงๆวะ <laughs> เออแล้วตอนนี้ผมปลูกเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเผื่อได้ใช้ในอนาคตเนาะ อันนี้เป็นต้นลิ้นมังกรนะครับกลิ่นหอมแต่ว่าใดๆเลยคือต้นที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือเจ้า นี่นะฮะ อ่ะน้องนี่นะครับน้องเบจันทรานะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้ปลูกช่วงนี้ไปก่อนนะครับสักสองรอบก็ได้นะครับ เออแบบรอบละแปดต้นไปเลยเนาะแล้วตอนนี้ผมลองปลูกมังกรลิ้นกลิ่นหอมอยู่นะครับเดี๋ยวก็ดูกันว่าน้องจะได้ใช้กับเมนูอะไรเนาะอ่ะสำหรับการการอัปเดตใหม่นะครับก็มีคร่าวๆประมาณนี้ไปก่อนนะครับให้เพื่อนๆฝึกเล่นจนชำนาญเนาะใครที่แบบนะ <laughs> ยังเล่นในคอมอยู่เออ <laughs> ไปเล่นในโทรศัพท์ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะเล่นง่ายกว่าเนาะนะครับประมาณนี้ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากครับให้เพื่อนๆปลูกเล็กๆน้อยๆไปก่อนเนาะแนะนำว่าให้ปลูกเบจันทรานะครับเพื่อเอามาใช้ในการปรุงอาหารใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้ level up แล้วมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะมี part สามนะครับต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับวันนี้ผมAzzarAZakurAก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย